สวัสดีครับ วันนี้สวนมะพร้าวน้ำหอม W&D มาตอบคอมเมนต์ของพี่คนหนึ่งนะครับ ถามว่าระยะห่างในการปลูกต้นมะพร้าวห่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้สวนมะพร้าวของเราใช้ระยะห่างในการปลูกมะพร้าว ระยะห่าง 5 เมตรนะครับ ต่อต้นนะครับ ระยะห่าง 5 เมตรนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ คันคลองจะยาวประมาณ 7 เมตรนะครับ แล้วคลองของเรากว้าง 3 เมตร ลึกประมาณ 2 เมตรนะครับ ขอบฝั่งรอบบนก็สูงประมาณ 2 เมตรนะครับ คันคลองตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มันเหลือนะครับ อาจจะไม่ถึง 7 เมตรนะครับ แต่ด้านล่างลงไปข้างล่างเป็น จะยาวกว้างประมาณ <coughs> 7 เมตรทั้งหมดเลยนะครับ เราปลูกมะพร้าวระยะห่าง 5 เมตร ตรงกลางเราก็จะแซมด้วยกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงของมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ นี่ครับ หลังจากเราตัดกล้วยก็จะแซมด้วยฝรั่งตรงกลางระยะ ก็จะพอดีนะครับ ระยะห่าง 5 เมตร แซมตรงกลางก็แสงสว่างแสงแดดก็จะเข้าถึงใบฝรั่งได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ นี่ครับ มาตอบให้แล้วนะครับ สวนมะพร้าวน้ำหอม W&D ระยะห่างต่อต้นนะครับ 5 เมตร คันคลอง 7 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของคลอง 3 เมตร ลึก 2 เมตรนะครับ คันคลองด้านฝั่งข้างบนก็สูง 2 เมตรนะครับ นี่ครับ รอบบนคันคลองของเราจะกั้นสูง 2 เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำข้างนอก หรือน้ำสารเคมีที่ไหลลงมาในสวนของเรานะครับ เพราะในคลองเราเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับ ฉะนั้นไม่อยากจะให้น้ำสารเคมีข้างนอกที่ไหลลงมาเข้าในบ่อของเรานะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์พี่คนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะครับ ระยะห่างของต้นมะพร้าวนะครับ ขอบคุณมากครับ